เวลานั่งสมาธิเราจะตรวจสอบว่าสภาวะในสมาธิของเราอยู่ในขั้นไหนได้อย่างไร อยากทราบวิธีตรวจสอบตนเองเพื่อจะได้ใช้เป็นประโยชน์ในการศึกษาคำสอนของครูบาอาจารย์ประกอบการปฏิบัติ การที่จะสำรวจนะว่าสมาธิของเราอยู่ในขั้นไหนเอ่อมันจะทำให้ฟุ้งซ่านไปเปล่าๆนะแต่ถ้าหากว่าเราเข้าถึงสมาธิแบบใดนะได้เป็นปกติอันนั้นจึงควรจะเอ่อเอามาเอามาพิจารณานะว่า สมาธิขั้นนี้เนี่ย มันควรจะเอาไปใช้อะไรได้บ้างแล้วตัวของสมาธิเองเนี่ยจริงๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มันยังโยกเยกได้มากๆไม่ควรที่เราจะไปคำนึงถึงนะว่าขณะนี้เรียกว่าขณิกสมาธิขณะนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิหรือว่าเข้าถึงฌานแล้วเพราะว่าการมัวแต่ไปจดจ้องแล้วก็คำนึงคำนวณนะไป ตีความมันว่า มีองค์ประกอบแบบใดบ้างเนี่ยเรียกสมาธิขั้นไหนเนี่ยนะ แทนที่จะมีผลดีแล้วก็มีความเป็นเครื่องวัดความก้าวหน้ามันกลับจะรบกวนจิตใจณขณะนั่งสมาธิให้เกิดความวอกแวกให้เกิดความรู้สึกฟุ้งซ่านไปนะว่าเราควรจะ เอ่อ เอาสมาธิระดับนี้ไปใช้ได้อย่างไรนะหรือว่าเดี๋ยวจะมีความโลภขึ้นมานะว่าเราจะเอาให้ได้ฌานขั้นนั้นขั้นนี้นะตรงนี้มันเอ่อเป็นเขาเรียกว่านะรูปฌานไอ้นี่เขาเรียกว่าเป็นอรูปฌานแล้วหรือเปล่าส่วนใหญ่นะเท่าที่พบมาเนี่ยคน เอ่อที่ ยังยังไม่ได้ถึงสมาธิ กันจริงๆเนี่ยจะมีความฟุ้งซ่านเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กันมากนะ โดยเฉพาะคนที่ หวังจะเอาสมาธินะครับไป ใช้ในการ พูดคุยกันกับอันนี้ไม่ได้หมายถึงน้องเจนนะนะคือคือ จะจะหมายถึงคนที่เพิ่งเล่นสมาธิทั่วไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะเอามาใช้คุยกันเอามาบอกเล่าว่าเนี่ยทำสมาธิได้ถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วนะเสร็จแล้วก็จะมีการคาดหมายกันต่อๆไปว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาให้ได้ ขั้นต่อมานะแล้วก็จะเอ่อเรียกว่า ดูเตรียมเตรียมดูลาดเลาไว้แล้วแหละว่าจะเอามาใช้เล่นฤทธิ์เล่นเดชอะไรได้บ้างหรือว่าไปดูสวรรค์ไปดูนรกอะไรที่ไหนนะครับ หลายคนก็ถึงขั้นที่ว่าเกิดมานะไม่เคยมีจิตใจสงบเลยจากความฟุ้งซ่านนะอยู่ๆมันสงบเป็นขณิกะสมาธิขึ้นมาเนี่ยนึกว่าเป็นนิพพานก็มีนึกว่าเป็นการบรรลุมรรคผลก็มีนะคืออยู่ๆเนี่ยความฟุ้งซ่านมันดับปุ๊บไปเฉยๆนะก็เข้าใจว่าไอ้นั่นคือการ ได้โพล่งขึ้นบรรลุธรรมนะอย่างนี้เคยเจอมาหมดแล้วเคยเคยได้ยินเล่ามาหมดแล้วนะแล้วไอ้ที่ จะไปเกิดความฟุ้งซ่านจะไปเกิดความสำคัญผิดแบบนั้นเนี่ยมันก็มาจากการที่พยายามไป แปะป้ายนะตีความว่า สมาธิที่เราทำได้นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร วิธีที่ดีที่สุดนะครับทางที่ดีที่สุดในการทำสมาธิอย่าง มีโฟกัสจริงๆเนี่ยนะให้เราสนใจแค่ว่ามีความรู้สึกอยู่กับอารมณ์ที่กำหนดไว้เป็นสมาธิเพียงใดยกตัวอย่างเช่นนะถ้าหากว่าตั้งใจจะดูลมหายใจ เราต้องเข้าใจ อย่างชัดเจนเลยวางแผนไว้ล่วงหน้านะด้วยการเห็นแผนที่นะว่าที่พระพุทธเจ้าท่านให้ฝึกอานาปานสติเนี่ย มันมีเส้นทางเป็นอย่างไรขั้นต้นขั้นกลางขั้นขั้นต่อยอดขั้น advance เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนเลยขั้นขั้นต้นขึ้นมานะให้แค่มีสติรู้ว่ากำลังหายใจออกหรือว่าหายใจเข้าอยู่นะหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออกหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้านะจากนั้นมีพัฒนาการขึ้นไปต่อนะครับคือถ้าเราสามารถรู้ได้เป็นปกติว่ากำลังหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกอยู่เนี่ยก็ ดูว่ามันเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็สั้นไม่เท่ากันนะสังเกตแค่ว่าเออตอนนี้มันสั้นตอนนี้มันยาวเอาแค่ตรงนี้แหละแล้วพอสังเกตไปนานๆเนี่ยก็จะดูได้นะว่าเรารู้มาถูกทางหรือเปล่านะครับ ถ้าหากรู้มาถูกทางมันจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าลมหายใจเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ยาวเดี๋ยวก็สั้นเนี่ยมันไม่เที่ยงรู้ด้วยจิตที่มันนิ่งๆรู้ด้วยจิตที่มันสบายๆรู้ด้วยจิตที่มันไม่มีอาการฟุ้งซ่านซัดส่ายไม่มีอาการคิดคำนวณนะว่าเรามาถึงสมาธิขั้นใดแล้วแต่ไอ้จิตที่มีความรู้อยู่นิ่งๆสบายๆนั้นแหละนะในที่สุดมันจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ดูคือพูดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ที่จิตเห็นลมหายใจไม่เที่ยงนะธรรมชาติของมันจะแยกออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูนี่คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในอานาอานาปานสติสูตรนะครับถ้าหากว่าเราลองสังเกตดูมันก็ทำกันได้อย่างนั้นแหละไม่ว่าจะกี่พันปีผ่านไปนะยังทำกันได้เหมือนเดิมนะเห็นว่าลมหายใจไม่เที่ยงเมื่อไหร่จิตจะออกมาเป็นผู้ดูอย่างเงียบๆสงบสงบทันทีตัวนี้ที่มีประโยชน์จริงคือเราสามารถใช้สังเกตได้ว่าเมื่อจิตสงบสักแต่เป็นผู้รู้ผู้ดูลมหายใจโดยความเป็นของไม่เที่ยงแล้วเนี่ยนะสิ่งที่จะตามมาก็คือความสามารถที่จะดูเข้ามาในอาการของจิต จิตกำลังมีความสุขอยู่แค่ไหนจิตกำลังมีปิติอยู่แค่ไหนในแต่ละครั้งที่กำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกนี่ตรงนี้มีประโยชน์เลยนะเมื่อเราสามารถสังเกตเห็นว่าจิตมีความอิ่มใจมีปิติมีความสุขไม่เท่ากันในแต่ละลมหายใจบางครั้งก็มีความอึดอัดบางครั้งก็มีความสบายผ่อนคลายเปิดกว้างนะตัวนี้มันนำไปสู่การเห็นความไม่เที่ยงของจิตการเห็นความไม่เที่ยงของอาการปรุงแต่งทางใจถ้าหากว่าเราเห็นทั้งธรรมชาติฝ่ายรูปคือลมหายใจและธรรมชาติฝ่ายนามคืออาการที่มันมีปิติบ้างมีสุขบ้างแล้วก็คลายจากความสุขบ้างคลายจากปิติบ้าง มันก็จะมีตัวจิตผู้รู้ผู้ดูที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะอย่างที่บอกว่าถ้าจิตเห็นอะไรไม่เที่ยงมันจะแยกออกมาเป็นผู้ดูทันทีนะครับอ่าอันนี้มันเห็นปิติมันเห็นความสุขไม่เที่ยงมันก็จะแยกออกมาเป็นผู้ดูความสุขไม่เที่ยงแยกออกมาเป็นผู้ดูปิติไม่เที่ยงและการแยกเนี่ยมันมันมีความชัดเจนเลยว่ามีข้อสังเกตชัดเจนว่าแต่ละลมหายใจเนี่ยนะที่เข้าที่ออกอยู่เนี่ยมันไม่เท่ากันอย่างไรนะตัวปิติกับตัวสุขตัวนี้แหละนะมันถึงจะเป็นประโยชน์อย่างแท้จริงการมา นั่งคำนวณเอาว่าเรากำลังถึงสมาธิขั้นนั้นขั้นนี้มันไม่มีแผนที่บอกทางที่ชัดเจนว่าจะให้ทำอะไรต่อนะครับ